สวัสดีค่ะ เราจะมารีวิวขนมดูกันนะคะ แล้วนี้เราแกะแล้ว ตอนนี้กลิ่นแป้งอบอวลทั่วห้องหมดเลยค่ะทุกคน คือเราแกะนิดเดียวมันก็ทั่วห้องแล้วอะ ฉีกกัน ใช่ไปเล่นเหรอ ไม่ใช่ เหมือนกะละแมมากเลย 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 แป๊บนึงให้ป้ากินก่อน ป้าอ่ะ
อร่อยเนาะ มันใหม่มากเลยบัว มันใหม่เพราะอะไรป่ะเพราะส่งตรงถึงเราเลยไงเขาไม่ได้ผ่านที่ไปขึ้น
ใช่ป้ารสชาติมันเป็นยังไง
ก็ต้องผ่านที่ร้านอ่ะมันจะไม่สดเข้าใจไหม
รสชาติเป็นยังไงป้า
อืมอร่อยอ่ะมันเป็นแบบเหนียวหอมหอมงา
ใช่
เพราะว่าอะไรป่ะป้าโย
เหมือนใบเตยกับเอกะละแมเลยอ่ะ
มันหอมงาแล้วมันนุ่ม อืมอร่อย
มันหอมมากนะ เออเลยกระปุก อร่อยมาก